Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Nekter.
Det er feil. På fot.
ช่วยไหมเนี่ย
ใช่
อันนี้คือแตกเหรอ
ไม่มันเปลือกเหมือนเปลือกจะบางเอาไว้ข้างบน
อ๋ออ๋อ ไหนมีอันไหนมาใส่อีกมา
พี่พาสร้างภาพหน่อยพี่พา
คะ
สร้างภาพหน่อย นางงามมาก
อ่ะไข่ค่ะไข่ถวายวัด เอามาจะช่วย อีก มีน้ำไหมอันเนี้ย น้ำมีน้ำ
มี ส่วนมากเขาจะเติมแล้ว
เอาไหมนาง
อ่ะ
ว่าแล้ว
เนาะ
นางตักข้าวก่อน ข้าวเรา
ท่านยกให้ท่านเลย ท่านตักเอง
เอายกใส่หัวสิ
ยกขึ้นหัว
ยกใส่หัว
ยกใส่หัวก็ได้
โอ้ยเนาะงานก็ทำเยอะไอ้ฝาแตกก็ซื้อใหม่ก็ได้
โอ้ ย
อย่าหลง กินไม่ติด โอ้ยนี่อะไร
นะ
รออมนม รออมนมอันนี้มันเหมือนกันนางเลยไม่เอาออกไม่รู้ของใครอ่ะ เนี่ยมันเหมือนกันนางก็เลยไม่เอาออก
พูดอะไรพี่บุตรบอก พี่บุตรนะ เอาไหนว่าป้าบุญเทียนจะมาอยู่ไหน
เอ้
เอ๊ะมาไว้มันเยอะ
ย มานานทีมาวัดทีขอมากก็ไม่ได้อีก
อืม
อืม
ขอหลาย
เดี๋ยวเอากลับไม่ได้
เออเดี๋ยว
อย่าไปขอหลายป่านนั้นโดนมาเที่ยบ่ได้มาทุกมื้อ
เดี๋ยวขอ
เอาทีละหน่อย
เอาเทียละหน่อยก็พอ
จะขออะไรขอ
โอ้ย
นะ เกินแบ่งคนอื่นเขามั่งคนเขามาบ่อยๆ
บ่ เออ คนมาดูยังบ่ได้ขออยู่มาเที่ยเดียวขอเออ
ขอทั้งวัด ขอทั้งวัดได้ไหม
มาเฉาๆพี่ช่วยจะเอาจะเอาจะเอาอยู่นั่นแหละ
ขอ ดิ อืม
ข้าวเหนียวมาเยอะ
อันนั้นไข่เค็มไก่งวงนะคะ มาจาก
เอากับข้าวยกไป
ยงโสภา
เอากับข้าวยกไป
เกต
สงบ ไป นักเลงเยะถาวริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัมพีติโยวิวัชชันตุ
วิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มา
มาเตภาวะวันตรายโย
เตภ วะวันตรายโย
สุขีติขายุโกภวะ
สุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอธรรมาวัฏันต
จัตตาโรธรรม วัฏันติอายุวันโน
ิอายุวันโนสุขัง
สุขัง
ภาลังอายุโทภระโท
ภาลั ง ปรโททีโล
วันนะโท
วันนโทปฏิภาณโท
อา
สุ
คาสาเมธาเวสุขังสาธิกาจติ
ขัสสะทานเมธาเวสุขังโสอธิคาจเต
อายุทัตวาภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท
อายุนาตวาภารังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท เท
เอคายุยาสวะโหติยะถายะโทปปายติเต
ขายุยาสวาโหเต ยะถายะโทปปาสติเต
ภวตุสาวมังครังราคันตุสัพพเทวตา
วมังครังราคันตุสัมปเดวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สัมปพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังครังราคันตุสัมปเดวตา
ภาวะตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
สัมปธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ภาวะตุสัพพมังค
ภาวะตุสัพพมังครังราคันตุสัมปเดวตา
รังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติ
สัมปสังฆานุภาเวนัสทาโสติ
ภ
ภ
วันตุเต
วันตุเต
อ้า
แล้วบ่ โอ้ยกระจมหาแย่อยู่
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย PaPia in Norway มาแล้วจ้า ทุกคนเที่ยวไปกินไปนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้พาไปเที่ยวหรือตลอนที่ไหนนะคะ พาไปวัด <laughs> พาไปทำบุญนะคะ นี่คือไข่ไก่งวงเนาะ มีน้องนับถือเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ฟาร์มนะคะ เขามีฟาร์มไก่งวงเนาะ นางก็ได้เอาไปถวายหลวงพ่อนะคะ เอาไปถวายวัดนะคะ หลวงพ่อไปทำอะไร หลวงพ่อเอาไปทำไข่เค็มขายจ้า ขายสมทบทุนเอามาบำรุงวัดนะคะ เราก็ทำบุญด้วยใจเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุกับน้องด้วยนะคะ ค่ะ ภาเปียก็มา ทักทายแนะนำ ช่องนะคะ เป็นช่องภาเปียช่องเที่ยวไปกินไปนะคะ ระยะนี้ไม่ได้ ไปเที่ยวไม่ได้ไปตลอน ก็ เป็นเทศกาลคริสต์มาสกับใกล้ปีใหม่แล้วทุกคน เวลามันไปเร็วมาก การเวลาไปเร็วมาก แล้วก็ ธุระเยอะแยะทำการทำงาน แล้วเราก็ ทำนู่นทำนี่จัดเตรียม เทศกาลคริสต์มาสนะคะทุกคน ทำงานด้วยเนาะ <laughs> ก็จะมีผสมผสานกันไปเนาะ ในช่อง ก็ส่วนมากก็จะเน้นการท่องเที่ยวและตลอนเที่ยวนะคะ ก็มี คลิปต่างๆแทรกเข้ามามั่ง คลิป ทักทายพูดคุย มีสาระมั่ง ไม่สาระมั่ง ก็ ขอโทษขออภัยนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน มีแต่สิ่งดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเนาะ มาทักทาย เกี่ยวกับช่องว่า ช่วงนี้จะงดการท่องเที่ยวตลอดไปทั่วแหละ สามีบอกว่าอาทิตย์นี้เธอเที่ยวเก่งจังเลย เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ภาเปียก็จะเที่ยวเกือบหมด ไปเกือบทุกที่ในเมืองใหญ่ๆของเขตภาคใต้เฉียงเหนือของนอร์เวย์นะคะ ก็ อยู่ติดไม่ไกลจากโอสโลนะที่ภาเปียอยู่เนี่ยไม่ไกลจากโอสโลนะใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงนะคะ อุ้ยลมแรงมากเลยอ่ะเหมือน พายุเข้าทุกคน ค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะภาเปียมา พูดคุยอธิบายเกี่ยวกับช่องเนาะว่าภาเปีย ช่วงนี้จะงดการตลอนหรือท่องเที่ยวนะคะเพราะว่าจะเตรียม มันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะเทศกาลคริสต์มาสเนาะอีกอาทิตย์เดียวเองแล้วก็ ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ ก็ขอฝากช่องเล็กๆนะคะช่องน้อยๆ ที่ทำ สาระมั่งไม่สาระมั่งเนาะก็ไม่ค่อยปังหรอกจ้ะแต่ก็ทำด้วยความสนุกเพลิดเพลินนะคะก็ไปติดตามเพื่อน เรื่อยๆ เวลามีเวลาเนาะ <laughs> เวลามีเวลานะคะ พูดอะไรก็ไม่รู้ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นคนพูดไม่เก่งเนาะเราไม่ได้เป็นนักข่าวเราไม่ได้เป็นนักพูดเราไม่ได้เป็นนักที่แบบว่าจินตนาการเกี่ยวกับการพูดดีๆอะไรแบบนี้พูดเยอะๆพูดมากๆนะคะ เพราะว่า ทุกวันนี้หน้าที่การงานเราใช้แต่ภาษาโนเวย์เนาะ <laughs> ที่ได้มาพูดมากที่สุดก็เนี่ยใน YouTube นะคะทุกคน ก็ขอฝากช่องน้อยๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่วันดีๆสุขภาพแข็งแรงนะคะก็ กราบอำลาคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย